มันเหมือนเป็นธรรมเนียมเนี่ย
ทำไมอ่ะ
เวลาเล่น Zombie Army ต้องต้องเล่นอาซูเรนก่อน
เปล่ากูก็เล่นอาซูเรนทุกวันอยู่แล้วมึงอย่าเรื่อง
อ่ะ
ช่วงช่วงนี้อีเวนต์มา
ไม่ ลองไปสังเกตทุกลองไปสังเกตทุกคลิปดิไม่มีเสียงอาซูเรนตอน intro ตลอดเลย
มันเบื่อ
มันเหมือนเป็น intro ไปแล้วอะ
อาซื้อเล่น
คือไม่ไม่ไม่คว้าเล่นมันก็เล่น <laughs> สองคน
แล้วมันไหนเป็นเสียงแล้ววันไหนเป็นเสียงยูนิคอร์นจะน่ารักมากอาซื้อเล่น
อาเซติเขาไม่ใช่โดเรมอน
อยากได้ skin นี้จังเลย เอซื้อ skin แน่หน่อยเด้พันพันต่อพันต่อเพชร พันต่อเพชรเท่าไหร่สามร้อยกว่าบาทได้ไหม แม่งเหมือน skin elite เลย แม่งคือ skin elite อาซิเลนเว้ย
ก็เอาไปซื้อคาเวล่าไม่ดีกว่าเหรอ สามร้อยเนี่ย
ฮะ ซื้อให้หน่อยไงก็ไม่ได้ซื้อให้ก็ไม่ให้มึงใช้เองไงก็กูอยากได้ซื้อให้หน่อย
โอ้โห
เข้าใจไหม แน่ต้องฉีดโต๊ะกูเวลยี่ห้าแล้ว
ถ้าถ้ามีตังค์อะนะ
โอ้กูรู้มึงรวย ถึงได้มีงบซื้ออุปกรณ์มาทำ YouTube
โอ้โห
ข้ารู้ว่าเจ้ามีตังค์ เนี่ยตอนเนี้ยพาอยากได้ชุดน้ำเนี่ยสองพันออกให้มันด้วยดิ
ฮะ
เมื่อวานมานั่งคุยเรื่องคอมอยู่อะชุดน้ำสองพันออกให้มันไป
โอ้ถ้ากูมียาต่อชุดน้ำแต่กูซื้อไอ้นี่ไปแล้วล่ะโอเมนไปแล้ว เออเคยเห็นโอเมนว่าสวยดี
คืออะไรวะ
ไอ้โน้ตบุ๊กอะ
อ๋อ ไอเชิงรู้ที่บอกว่าจากซื้อนะ
อือฮึ
ยังยังไม่เคยเห็นรุ่นนั้นเลย โอเมนนี่ใช่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวบ้า
อะไรนะ
จะบอกเอเมน นะตั้งเรือก่อนเออวยพรดิกูอยากได้เอส
ฮะ
อาร์ กูอยากได้ เอ เอส อาร์ พูดดิ เอส เอส อาร์ จงมา
เอดาจงไป
กวย
<laughs>
เอา
โอ้
จ้า
วัน
มึงกูขึ้นมายิงเป้าเล่นแล้วเนี่ยมัน รอ ไม่เอากูหาอะไรทำเล่นก่อนกูไม่รีบ ไปหาน้องวีรักของเรานะ
น้องวีล่า
quest เติมเมื่อกี้เนี่ยที่มันขอ
เป็ดทำไงอ่ะเรา
ไม่รู้เหมือนกัน
อ้าว
หาผู้หญิงปะหาผู้หญิงตัวไหมว่าผู้หญิงปะ
นี่นี่นี่ผู้หญิง
ทำไมผู้หญิงมึงเสียงเหมือนไซเรนเฮดเลยวะ
<laughs> เอาจริงๆนะตอนแรก แรกเห็นว่าตุ๊กตายางใช่ไหม
เฮ้ย มาแย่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 
โอ้โห
อุ้ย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 กูเจ็บกูนอนกูนอนอีกกูนอนเลยกูนอนเลย
<laughs> มีบึ้มด้วยมีบึ้มด้วย ไม่น่าไปว่านางเลย
อืม จะเป็นอุปกรณ์พัก แต่มาน้องวีแล้วเขา
Let's find out นี่วะ
เข้าไปยังไงวะนั่น อย่างนั้นแหละมั้ง ลองหาหาดู ไม่รู้ไม่เคยทำไปได้เหมือนกัน
นะ
ตรงนี้ก็ไม่เคยเข้ามาอะไรเลย
เนี่ยนอนเจ็บอยู่เนี่ย
ไหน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  ไม่เจ็บแล้วมั้งเนี้ย
<laughs> ดูจากทรงไม่น่าจะเจ็บแล้ว
ไม่น่าจะเจ็บอะไรงั้นนะ
นี่ก็ซากตึกแล้วนะอืม
นี่นี่นี่เจอแล้ววีล่าไหนวะ
อ่ะวีด้า มีแต่เทียน
ไหนวะวีล่ามัน
มีแต่เทียนอ่ะ นี่ปะ
อยากเอาน้องไปด้วยอะวีล่า หรือว่าหรือว่าไอ้คนที่มันไอ้คนที่มันบอกมันเจ็บอยู่คือวีล่าจริงด้วยวะ
นั่นดิ
ชิบหายเลยนะ
คือมันวีวีล่ามันก็แบบระบุไม่ได้นะมันชื่อผู้หญิงผู้ชาย
อืม
ผู้ชายคนไหนชื่อวีล่ามั้งวะ
ต้องมาเอา หรือว่าต้องมาเอาอีมิดิแบ็กจากโรงพยาบาลเนาะจำได้ว่าอีมิดิแบ็กที่กูเคยโช้ว์ให้ดู
โอ ไก่นั่นน่ะนะ
โอ้โหเลิกทำเลยวีล่ามึงตายต่อนะ วีล่ามึงตายต่ออะไรกันอะไรวะ
นอนเจ็บอยู่
นี่นอนเจ็บ นอนเจ็บแบบนี้ไม่เรียกนอนเจ็บแล้วนะจะเรียกว่านอนตายไปแล้วเรียบร้อย
เขาเรียกมองโลกในแง่ดี วงเล็บเกินไป
ไปสู่สุคติแล้ว พูดดี กูก็ยังหาวีล่าอยู่ ไม่ช่างมันเดี๋ยวค่อยทำ
ไม่ต้องไปสนใจแล้ววีล่าสนใจตุ๊กตายางบึ้มได้ดีกว่า
เหงา เมื่อชีวิตผู้หญิงกับตุ๊กตายางมึงเรื่องอะไรมึงถามจริง
ฮะ
สถานการณ์ข้าวขันนั้นเรื่องอะไร
เอ ไอ
Friendly Fire เปิดมึง
<laughs>
อ้าวเฮีย
อ้าวอะไรอ้าว ยิงใครอ่ะ
ยิงเพื่อน
ไม่ไม่ไม่
ยิงโดนยิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ไม่โดนไม่โดน
โดนโดนโดนตะกี้ยิงโดนแต่มันเจ็บอะไร มันมันยังไม่ตายเลย มันเจ็บผมขอโทษ
นี่อะไรในหลุมเนี่ย วีล่าป่ะ
มี อันนี้อีล่า
ฮะอีแหละ
อะไร สองเอ เรื่องนี้คืออะไร
หืม
เฮียห้องน้ำ
โอ้โหห้องส้วม อืมวิธีเวลาเก็บก็เอ้ยเวลาไปทิ้งก็เนี่ยเนี่ย หยิบไปทางข้างล่างเนี่ยไปทิ้ง
เออถ้า ถ้าเรามอง detail มาเยอะๆนี่ภาคสามมันน่าสนใจมากเลยนะเว้ย The Water Safety
ป้องกันโควิด สิบเก้า
ก็ตรงจังหวะเลย เปิดเข้าไปมันจะไม่ฆ่าเราใช่ไหม ยังยังยังก็ยังเล่นอยู่นี่ ก็ตัวที่อยู่ ไม่สนใจเลย นี่ขอท้าให้คุณนอน
<laughs>
ขอท้าให้คุณนอน
เออไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเตียงไฟไหม้ได้ไงวะ เอ้า เอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ โหตะเกียบตอนเต็มเลย
อืม
นี่อะไรนะฮิตเลอร์อีฮิตเลอร์
อยู่ไหนอยู่ไหนเนี่ย
ฮิตเลอร์ฮิตเลอร์ฮิตเลอร์
ฮีเตอร์ฮีเตอร์ฮีเตอร์ ไปอยู่ไหนเนี่ย
หืม นี่อยู่กับฮิตเลอร์เนี่ย กำลังเจรจาเรื่องการสงบศึกอยู่
อ๋อ ลาไม่ทันแล้วลา
<laughs>
แล้วมึงแล้วมึงไปดูที่มึงนอนตะกี้
เออไหน
อ้าวไปซะแล้ว มึงกลายเป็นกระดูกตะกี้
อ๋อ นึกว่าประจำเดือนมา
ประจำเดือนไม่มาหรอกประจำเดือนมาจนเลือดแห้งเลยครับ ประจำเดือนมาจนแห้งเลยมึงอะ
<laughs> ทำไรอ่ะ Come on.
อ้าว มันต้องให้พีเชอร์คุณว่ะพีเชอร์ไปไหนวะ
หืมมีพิเชอร์ด้วยเหรอ
ใช่แม้ตาเป็นมันเลยนะมึง
<laughs> อาวุธศักดิ์สิทธิ์ประจำเกม
นี่ไง
หืม โอเค
เอาเอาไป
มามามาไม่เอาไม่เอา
ไหนก็ไม่ได้ใช้อยู่แล้วใช้ไม่เป็น กูไม่ค่อยหยิบมาใช้อยู่แล้ว เดี๋ยวหาที่ปืนเดี๋ยวหาปืนเปลี่ยนก่อน โอ้สองอ่ะไอ้ครับ ไม่ชอบ แม่งโอพีเดือนไม่ชอบเลยที่โอพีแล้วก็ตายก็จะมาหัวร้อน
โอ้โห
ให้ไป ให้ไป เป็นคอมเมง
Incoming อ้าวอ้าว
เพลงคิวมาเอาอีก
เสียละ
ไอ้
มันเตะเขาเฉยเลย
มึงเอาไปเตะเขาเฉยเลย ไปไหนแล้วอ่ะตายยัง
ลงไปนอนแล้ว
เอาตายเลย ชิบหาย อยู่ดีๆก็กลางปีก
Pistol Elite
ทุกอย่างไม่ elite ได้หมดนะเกมเนี้ยจน สังเกตไหมเกมนี้แม่งไม่มีชื่อ elite แล้ว เกมนี้แม่งไม่ใช่ sniper Elite แล้วแม่งคือ Zombie Army
พอรู้ไงคนคนมันไม่ใช้หรอกไอ้ sniper อะ
เดี๋ยวตัวเดียว ตัวเดียวมึงตัวเดียว
จัดจัดหนักจัดเต็ม
กูจะเขียวดี แต่ที่เหลือ โอ้โห ตัวเดียว
เพื่อเธอ
เพื่อเธอแด่เธอที่รัก ในเรื่องความรักที่ไม่มีเธอแล้ว ไหนไง จาง จางจิ๊บ
อืมมันต้องยิงละหมดละ
หมดแล้วก็หายแล้ว โน่นตัวแรก นี่เลย
มันอยู่รอบๆเรา
อืม
โอ้ย
เขาบอกได้เอาแล้ว มีเลยมีคำถามเกี่ยวกับ Call of Duty Zombie
ยังไงอะ
มึงจะมี barricade ไว้ทำไมซอมบี้เดี๋ยวนี้แม่งเกิดใน map
โดดมาจากไอ้ช่องช่องนั้นน่ะช่องช่องอะ
สังเกตไหม อืม โดดมาจากในช่องไว้ว่าหรอกต้องอีดานอีสวอมอ่ะอีอีบ่อน้ำอ่ะ
ที่เราดูว่า
อีอีน้ำมาเออ มึง มันเกิด ในแมปแล้วมันผุดขึ้นมาจากบ่อน้ำเลย สวอมเต็งมาแบบ
เฮ้ยมันเริ่มเยอะแล้วเว้ย
เออแล้วตะกี้แล้วตะกี้ยิงระเบิดเล่น บอกแดดเธอที่รัก ขอที่บอกเริ่มเยอะ โอ้โห
ตุ๊กตายางบึ้มได้มันไม่ไม่มีแล้วเหรอ
ก็มีนะแต่ไม่ได้อาร์ม ไม่ได้อาร์มเมื่อกี้ อ้าตก ทีระวังหลัง
อืมโอ้ย อื้อหือแขนขาดเดินได้อีก
โอ้หัวขาดยังเดินมาหากูเลยตะกี้เนี่ย ครับจะมาจะมา แค่ โลอะโลแอมโม
หมดแล้วอ่ะ
อาจจะเดือดตัวสุดท้ายเดินไปไหนมาไหนอยู่เนี่ย ดีดี สักพักหนึ่งลั่นปัง
ออกทำไมออกทำไม
เขาเดินกลับเข้าไปในห้องมันเพื่อนแม่งเริ่มเริ่มเริ่มไล่ยิงเรานี่กูโทษมึงก่อนเลยนะ
เดี๋ยวโทษกูโทษที่เขตนู่น
สวัสดี
โอ้โห โอ้ยอื้อหือ
มาไปหาเวลาเนาะ วีลา อะไรขโมยขโมยโอ้
เอออยู่ในนี้ปะวะวีละ นี่บอกว่า
ไหนยัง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 นี่
เอานี่บ้านเติมเหรอ
ว่าไม่มีว่าวีลาไม่หายไปแล้ว
ก็บอกแล้วไอ้นี่ไอ้ตัวที่นอนเจ็บอยู่แล้ว อีวีล่า
วีลา เราไปไหน อะไรวะ
อ้าว
อ้าว เกิดอะไรขึ้น ทำไมกูเห็นร่วงหมดเลยสองคน
<laughs> ปืนมันลั่น
ปืนมันลั่นมึง ทำยังไงยิงยิงยิงนัดเดียวสองตัววะ มึงไม่กะเอา quest ส่ง quest เติมไอชิโมไอชิเมนอะไรใช่ไหมเนี่ยเออ
<laughs> เอาแล้วเข้าไงเนี่ยวันนี้ โอเคเข้าได้ นี่แหละ
ปีชงปีเชอร์ไม่เอามาใช้ตอนเนี้ย
ประหยัดไงประหยัดไปใช้
โอ้โหลุงประหยัด ในคำพีร์จิตใจ
อ่านนี่แปลว่าอะไรวะ เนี่ย
ไม่รู้อ่านว่าอะไร
<laughs> ในในบอกคุณชำนาญเรื่องภาษาเยอรมัน
กู ผมกูไม่ได้บอกผู้ชนะกูบอกว่ากูเริ่มพูดพูดเริ่มเริ่มศึกษาเฉยๆ แล้วทำไมเก้าอี้มึงมาตั้งอย่าง
อ๋อเป็นเป็นที่ปรึกษาได้ด้านเยอรมัน เฮ้ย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 
ยังไม่หมดยังไม่หมด เอาวันดี
อืมอะไรเย โอ้คนไข้คนไข้เต็มเลย
อย่ามองหน้าเขิน
โอ้ว่าง่าย
มึงจำที่กูมึงจำที่
อ้าว
มึงจำที่กูบอกกูเล่นออนเลเจอร์ทั้งวันได้ไหมวันนี้
อือฮึ
เออตอนนี้ตามมันกระตุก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 
ด้านไหนซ้ายขวา
ทั้งสองข้างเลยแม่งปวด
แสดงว่าจะเจอโชคร้ายกับโชคดีพร้อมกันใช่ไหม
โชคดีในโชคลาภความกันไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นกูควรจะได้ไปหาจักษุแพทย์เร็วๆนี้
จะสูงแพ้เร็วๆนี้
เออ น่าจะเป็นกูได้ไปหาจุดจักษุแพทย์เร็วๆนี้
ฮะแพทย์
จักษุแพทย์มึงหูไม่ดีเนี่ย โอ้ย
โอ้โอ้โอ้เยอะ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 
เด็กลูกซองกับลูกซองกูนี่เบอร์เดียวกันใช่ไหม
ไหน
กระสุนเบอร์เดียวกันไหม
เออได้ข่าวมันก็ทำให้เกมกันนั่นนะ
ทำไมเจ็ดหนึ่งออปชั่น
อะไรเดียว โอ้ อีพีเข้า
เอ๊ะตรงนี้หน่อยนี่หน่อยนี่หน่อย
ฮะ
หิวจังเลยอ่ะ แล้วดูข้างหลัง เอ๊ะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย ตกใจจริงจังเลยคนนี้
เอาดูแกล้งเพื่อน
โอ้ฮิมาวาริเล่นกูซะละ
นี่มาวาลินี่แหละคุณหมอเอาเฮีย
ผีหิวข้าว
นี่เอ you can still save him เราจะช่วยเขาอีกทีไหม
Can still save นะลองดูสิ
เราจะช่วยเขาไหม
ลองดูยังไงเอ่ย
มันวิธีอ่าไกลอ่ะไกลเอาเรื่องอยู่อ่ะถ้าอยากทำเดี๋ยวทำให้ดูไม่รู้ว่าแต่จากไอ้ที่เห็นเนี่ยคือกูไม่ได้อาชีพเมนแล้วแน่ๆมึงล่อเล่นมาได้กี่หัวแล้ว
หัวเดียวโอ้โห
ด้วยว่า เออไม่ได้แล้วล่ะแม่งบอกอ อออนนอตติ้งเพราะฉะนั้นกูนอตติ้งเลยละกันตอนนี้ในเมื่อกูทำไม่ได้แล้ว
Nothing Nothing ที่เป็นดินสอกดเนี่ย
อะไร มันอ่านไม่ทัน
ตามไม่ทันไม่เคยใช้
กูใช้ดินสอกดอยู่นะ ดินสอกดไม่มียี่ห้อ
เออ เดี๋ยวนะแล้วกูออกไม่ได้เนี่ย เอาเคลียร์ละเคลียร์ละ
งาน งานรีบไปจัดการเองแล้วกันนะ
เอา ชิบหายละโอ้โหไม่เต็มเลย <laughs> ชิบเต็มเลย
เดี๋ยวส่งตัวช่วยเข้าไปช่วย
ใส่ตัวช่วยโอ้โห
ส่งตัวช่วยเข้าไปแล้ว ตัวช่วยอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมดแล้วหมดแล้ว
มึง friendly fire ไงทำ friendly fire ไม่น่ารอดมึงไม่น่ารอด
ถ้าเปิด friendly fire เราไม่น่าจะมาเราไม่น่าจะมาถึงตรงนี้ได้
ไม่น่าจะมาถึงตรงนี้อ่ะ อิว น่ากินเหรอไม่ใช่
อะไรน่ากิน
ไม่ใช่ไม่ใช่อยากอยากอยาก ผมไม่ใช่ cannibalism นะ
แต่อยากกินขอร้องกี้พี่บาวาลีไม่เล่นกูละ
อืม นี่ทองนี่หว่าอีกทอง ทอง จะเอาทอง นี่แน่ ว่าไอ้อันนั้นกูโชว์ให้มึงดูหลายรอบมากเลยนะ
อะไรนะ
ที่อันนั้นกูโชว์ให้มึงดูหลายรอบมากเลย
อะไร
ที่มาวลี ทั้งมึงทั้งไอ้อองด้วย ใจออกมามันจะไม่น่ากลัว
อืม Get to the safe room
อ๋อ เอ
อืม
มึงจำอีคนที่มึงยิงหน้าโรงพยาบาลเมื่อกี้ได้ไหม
แต่
มันคือหมอเว้ยแล้วมันจะเอากระเป๋าหมอมาให้เราเว้ยราคาที่มึงยิงทิ้งไปแล้วทำเราเราช่วยคนนั้นไม่ได้แล้ว
อ้าวเชียร์ละ เชียร์ละชิบหายละ
ไปปล่อยเขาตายอย่างนั้นแหละ
โอ้โห
ทำอะไรไม่ได้แล้ว นะครับ
โอ้
จริงๆกันด่านเนี้ยมันมีสามคนเว้ยที่เป็น survival แล้วไอ้คนที่มึงยิงคนนั้นอะสำคัญที่สุดแล้ว
โห
ผมนี่เนาะผมนี่นั่งเลย กูนั่งเลย กูนั่งลงเลย
อ่ะนั่งงง
ผมนี่นั่งเลย แหม
ไม่รู้ก็เห็นบอกไม้บอกมือว่าจะสีสา
อ๋อ เมื่อ Friendly Fire Enable
โอ้โอ้โอ้
ไม่เอาไฟดิไม่เอาแคนเซอร์หรอ งั้นจะปรับ
อะไร
ไม่เป็นไร อี พี เชอร์นี่หว่าไม่เอาไม่เอา
เออเหลือสองนัดเอง
เอ๊ะทำไมกูมีสิบสี่นะ
อืมอะไรมีสิบสี่นัด
กูมีทีเชอร์สิบสี่นัด
เออช่างแม่งก็
สงสัยไม่ใช้ ammo pool คนละอันกัน นี่แน่ อู้ อู้
เดี๋ยวกลับไปเติมโม่งข้างหลังได้ไหมเนี่ยอ้าวปิดประตูปิดละ
เรียบร้อยแคบ
อื้อหือ
คิมา ลี
อีกแล้วเหรอ
เออด่านนี้แม่งเยอะ จริงๆภาคสามแม่งหลอนสุดละ ภาคสี่แม่งแอคชั่นญี่ปุ่นเลย
นี่แหละปอปีเอา
แต่อยากเล่นภาคสี่เมื่อไหร่ภาคสี่จะลง Steam สักที
พูดถึง Zombie Army ภาคสี่ทุกวันนี้ก็ยังเข้า Epic ไม่ได้เลย
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่รู้มันเป็นอะไรเซิร์ฟล่ม คือเวลา
แต่ตอนเล่นโรซีเรายังเล่นกันได้อยู่เลยนี่
เวลาไปเอาเกมก็ต้องไปเอาจากในเว็บ
กำ ไว้ก็ ครับ วันนี้บิวไม่ค่อยดีเท่าไหร่ วันนี้ก็แล้วกั้น
โอ ดูใจจัง
เอ๊ะป้อมปืนมีมาหามึงเล่ามาหาฐาน โดดเลยจ้า เอาจริงที่ตรงเนี้ยไม่เคยใช้อย่างอื่นเลยนะกับป้อมปืน
<laughs>
อ๋อ
ผมวิ่งลงไปนอนเลย
ว้ายทำไมยูนอนทำไมยูลงไปนอน
นะ
ทำไมยูถึงลงไปนอน
เพราะว่าผมง่วงไงรอบ
โอ้บอสบอสอยู่หน้าเราเลย
โอ้ย ไอ้ตะกี้ไม่ไอ้ตะกี้มึงไม่มา
จริงๆจริงๆรู้แหละว่าทำไมมึงลงไปนอน จริงๆก็รู้แหละนะว่าเมื่อกี้ทำไมมึงลงไปนอนแต่ไม่บอกนะเดี๋ยวมึงได้โกรธกู
ทำไมอ่ะ
นะ
อ๋อตะกี้มันมีถังน้ำมันแล้วมึงยิงใช่ไหม
ไม่บอก ก็กูยิงถังน้ำมันอันไกลสุดเลยแล้วมันก็ระเบิดไล่มาแบบมาเท้าเลยปุ้ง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 แล้วก็ระเบิดหน้ามึงแล้วมึงก็ลงไปนอน คือกูยิงอันไกลมากนี่อีกมึงดูนะมึงดูไปนะกูยิงอันไหน
เยอะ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 โอ้โหเกือบตาย
มึงดูมึงดูนะกูยิงอันไหนกูยิงอันนี้กูยิงอันนี้แล้วมันระเบิดปุ้ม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 ไปนู่น
เออ อ๋อมันไล่มา
เฮ้ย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 
ยังอยู่ครับ
เอะเอะ
ฮะ
โอเคความมีไปไม่ถึงละ กูก็เข้าเลยวะ
อือหืออือหือ
คุณป้อม โดนฟาดหลังกูโดนฟาดหลังกูโดนฟาดหลังอะไรกูเหรอนี่ไง โอ้ยอะไรนะลูกไฟ
เดี๋ยวถ้ามันมาถึงจังวะเกตัน
โอ้โห
อ่ะมาอีกตัวละมาอีกตัวละ
อู้อู้ อู้ มันอาจจะไม่ถึงก็ได้มันอาจจะเป็นมันอาจจะเป็นสองตัวซ้อนกันก็ได้
ฮิตบักมาอีกตัวละ
มาพีเจอร์มา มึง สั่งมึงสั่ง มึง
บุ้ม
แป๊บนึงมึงโดนพีเจอร์ยิงทำไมมึงเด้งหน้า มึงโดนลูกซองขนาดหนักยิงทำไมมึงเด้งหน้าวะ